สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Music Support ขออนุญาตเอาสินค้าใหม่มา รีวิวให้ เพื่อนๆที่ชอบอะคูสติกได้ สัมผัสกันนะฮะ เป็น ปิกอัพหรือว่า preamp สำหรับกีตาร์โปร่ง นะครับ ชื่อยี่ห้อคือ G-Tone นะครับ by Cherub จริงๆคำว่า Cherub เนี่ยถ้าเป็น มือกีตาร์รุ่นเก่าหน่อยจะรู้จักดี เพราะว่า Cherub มีชื่อเสียงในเรื่องของอทำ tuner ขาย นะฮะแล้ว tuner ของ Cherub นี่เป็นอะไรที่ใช้ได้ทีเดียวสำหรับรุ่นที่ผมจะเอามารีวิววันนี้นะครับ เป็นรุ่น GT-5 ก็เป็นตัวท็อปสุด ตัวท็อปสุดของ ของ G G-Tone นะครับ ท็อปตัวนี้ก็คือว่า เขามีเอฟเฟกต์มาให้ด้วยนะครับ ปุ่มนี้ นะครับ ปุ่มนี้คือปุ่ม Reverb นะครับ และปุ่มนี้คือปุ่ม Chorus ซึ่งสามารถที่จะบายพาสปิดได้ในช่วงถ้าเราไม่ได้ใช้ ก็ทำให้ sound สำหรับการที่จะเล่นกันเนี่ยได้กว้างขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดู นะครับ ก็จะมี notch มาให้มี tuner มาให้ แล้วก็ อี คิว สาม band low middle แล้วก็ treble นะครับ มีสาม band เลย เรามาฟังเสียง อันนี้เพิ่งจะ install ลงไปเสร็จนะครับ กีตาร์ตัวที่ใช้อยู่ก็คือ Velar วี หนึ่ง โอ เอ็ม นะครับ Velar วี หนึ่ง โอ เอ็ม นะครับ ลองฟังเสียงเปล่าๆนะครับ ลองฟังเสียงเปล่าๆก่อน อ๋อไม่เปล่า อันนี้เปิดอยู่นะครับ ลองปิดนะครับ โอเค ผมจะลองเปิดแบบทุกอย่างแฟลตหมดนะครับ ยกเว้นตัวเอฟเฟกต์ยังไม่ได้เปิดนะครับ volume เปิดที่ เก้าโมงเช้า นะครับ นะครับ นี่คือ เพลงนี้ก็จะรู้สึกว่า sound ถ้าถ้า sound แบบนี้เนี่ยมันก็จะดูอ้วนไปสักหน่อย ผมก็จะเอาเบสลง นะครับ เพื่อมันออกไปทางบลูๆหน่อย แล้วก็เอา middle ขึ้น middle ไปที่บ่ายสามเลย mid เบสลงมาเหลือเก้าโมงเช้า เราก็จะได้ sound เอา reverb เข้ามานิดนึง reverb เข้ามานิดนึง นิดเดียวครับ เพราะว่าเปิด ลองฟังใหม่ เพิ่ม volume อีกสักนิดนึงนะครับ นะครับ อี คิว เรียกได้เยอะทีเดียว ผมจะลองดูทีละอย่างนะฮะ ปิดเบสกับปิด treble กับ middle ทิ้งหมดเลยนะครับ แล้วเบสปิดนะครับ แล้วจะค่อยๆเร่ง อี คิว ของเบสขึ้น เก้าโมง เที่ยงครับ บ่ายสามครับ แล้วก็ maximum จะเห็นว่า อี คิว ขึ้นมาเยอะมากนะครับ แล้วก็ผมจะลองปิดเบสหมดนะครับ แล้วก็ตอนนี้ลองใช้ที่ middle บ้าง middle ครับ เก้าโมงครับอ๋อ middle ต้องมาสายสายสามนะครับ เที่ยงครับ บ่ายสามครับ แม็กครับ ปิดครับ สายสี่จะได้ยินชัดกว่านะครับเอาใหม่นะครับ ปิด เที่ยงครับ แม็กครับ นะครับทีนี้ไปดูที่ treble บ้างสายหนึ่งนะครับ อันนี้ปิดนะครับ เก้าโมงครับ เก้าโมง เที่ยงครับ แม็ก บ่ายสามครับ แม็กครับ จะเห็นว่า อี คิว ในแต่ละ Channel นี่มีผลมากทีเดียวสำหรับการเรียกขึ้นมาใช้ โอเค เราจะไปในส่วนของ part ที่เป็นเอฟเฟกต์กันบ้างนะครับ จะขอเริ่มต้นด้วย Reverb นะครับ Reverb Reverb ที่ เก้าโมงเช้าครับ Reverb ที่ เก้าโมงเช้านี่ Reverb เปิดแล้วนะครับ ลองปิดดู แห้งๆ เก้าโมง เที่ยงครับ มี feedback มานิดๆนะครับ บ่ายสามครับ นี่ลองรวมๆภาพรวมๆกัน โอ้โหนะครับก็ใช้ได้ฮะไปเจอสถานการณ์ที่เราต้องการ ทีนี้มาดู <coughs> ปิด reverb นะครับลองมาดู คอรัสบ้าง คอรัสประมาณนี้ผมมี reverb นิดนึงจะให้ฟังเวลาที่เราสมมติอยู่บนเวทีแล้วเราจะผสม sound ของเรา ด้วย G-Tone จี ไฟว์ ตัวนี้นะครับ นะครับและนี่คือ G-Tone รุ่น จี ที ไฟว์ นะครับ ของ Cherub นะครับ ขอบคุณครับ